สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า อะไรเอ่ยปล้นแล้วไม่ต้องรับผิด ท่านผู้ชมครับ มาตราหนึ่งร้อยสิบสามของประมวลกฎหมายอาญาบัญญัติว่า ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อ หนึ่ง ล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ สอง ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญ หรือให้ใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้ หรือ สาม แบ่งแยกราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจการปกครองในส่วนหนึ่งส่วนใดแห่งราชอาณาจักร ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ท่านผู้ชมครับ บทบัญญัติของประมวลกฎหมายอาญามาตรานี้สรุปได้ใจความง่ายๆสั้นๆว่า ผู้ใดก่อการยึดอำนาจโดยใช้กำลัง ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามผู้นั้นมีความผิดฐานเป็นกบฏต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ความจริงกฎหมายอาญามาตรานี้ก็มีความชัดเจนในตัวเองอยู่แล้ว ว่าการยึดอำนาจการปกครองประเทศโดยใช้กำลังหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าการก่อรัฐประหารนั้นเป็นความผิดอาญาซึ่งมีโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต แต่ทำไมประเทศไทย จึงมีการรัฐประหารบ่อยครั้งมาก และแต่ละครั้งก็มักจะได้รับผลตอบแทนเป็นรางวัลอย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจตำแหน่งหน้าที่และผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงิน พูดง่ายๆคือรัฐประหารกันทีก็ยิ่งใหญ่คับฟ้าร่ำรวยมหาศาลแถมยังมีคนเอาช่อดอกไม้ไปมอบให้เสียอีก ที่สำคัญไม่ต้องรับผิดอะไรเลย ดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บัญชาการทหารบกและผู้คุมกำลังทหารหน่วยรบไม่เว้นแม้แต่ผู้มีบารมีที่อยู่เหนือกองทัพจะนิยมชมชอบการทำรัฐประหาร ท่านผู้ชมครับคำตอบง่ายๆสำหรับคำถามข้อนี้ แบบกำปั้นทุบดินก็คือ ปล้นแล้วไม่ต้องรับผิดใครจะไม่อยากปล้นเรา ท่านผู้ชมครับ คำว่าปล้นแล้วไม่ต้องรับผิดนี่แหละเป็นปมสำคัญที่ทำให้นักรัฐประหารลอยนวลทุกครั้งหลังการยึดอำนาจได้สำเร็จ ก็แล้วใครล่ะ ที่ช่วยให้การปล้นไม่เป็นความผิดคำตอบก็คือคนสามพวกที่ช่วยให้การปล้นไม่ต้องรับผิด พวกแรกคือพวกที่ยกร่างกฎหมายนิรโทษกรรมให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในการปล้น พวกที่สอง คือพวกที่อนุมัติกฎหมายนิรโทษกรรมดังกล่าวและพวกที่สามคือพวกที่คอยตัดสินว่าการปล้นไม่เป็นความผิดเพราะมีกฎหมายรองรับ ท่านผู้ชมครับ พวกที่ยกร่างกฎหมายนิรโทษกรรมก็คือบรรดาเนติบริกรทั้งหลาย ระดับปรมาจารย์ทางกฎหมายนั่นแหละ ซึ่งจะเสนอตัวเองหรือไม่ก็ถูกเชิญตัวไปร่างกฎหมายให้แก่คณะรัฐประหารทุกครั้ง พวกที่อนุมัติกฎหมายนิรโทษกรรม ก็คือบรรดาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งได้รับแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารนั่นเอง ส่วนพวกที่คอยตัดสินหรือบางทีถึงขั้นชี้โพรงให้กระรอกด้วยซ้ำก็คือศาล ด้วยเหตุนี้การรัฐประหารทุกครั้งจึงไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายของบ้านเมือง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ของประมวลกฎหมายอาญาซึ่งใช้บังคับมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนั้น ใช้บังคับไม่ได้เลยสำหรับคณะรัฐประหารที่ก่อการล้มล้างรัฐบาลล้มล้างรัฐสภาและล้มล้างรัฐธรรมนูญ เหตุเพราะมีคนสามพวกที่กล่าวแล้วข้างต้นนั่นแหละเป็นตัวช่วย ท่านผู้ชมครับ ครั้งหนึ่งในอดีตเคยมีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราสี่ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ว่าการนิรโทษกรรมให้แก่ผู้กระทำการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์หรือรัฐธรรมนูญจะกระทำมิได้ แต่พอคณะรัฐประหารที่เรียกตัวเองว่าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ซึ่งมีพลเรือเอกสงัดชลออยู่เป็นหัวหน้า ได้ก่อการรัฐประหารล้มล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คณะรัฐประหารดังกล่าวก็ไม่มีความผิดฐานเป็นกบฏตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ของประมวลกฎหมายอาญาเหตุเพราะ หนึ่ง มีเนติบริกรไปช่วยยกร่างกฎหมายนิรโทษกรรมให้ สอง มีคณะรัฐมนตรีที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารเป็นผู้เสนอกฎหมายนิรโทษกรรมให้ สาม มีสมาชิกสภาปฏิรูปการปกครองแผ่นดินที่ได้รับแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารเป็นผู้อนุมัติกฎหมายนิรโทษกรรมให้และ สี่ มีผู้พิพากษาศาลยุติธรรมคอยตัดสินให้ผู้ก่อการรัฐประหารรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์เหตุเพราะมีกฎหมายนิรโทษกรรมรองรับนั่นเอง และก็เป็นเช่นนั้นเรื่อยมา จนกระทั่งเกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การนิรโทษกรรมให้แก่คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นหัวหน้า จึงได้พัฒนารูปแบบจากการบัญญัติบทนิรโทษกรรมไว้ในกฎหมาย ก็เปลี่ยนมาเป็นบทบัญญัติบทนิรโทษกรรมไว้ในตัวรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของประเทศไทยท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าอะไรเอ่ยปล้นแล้วไม่ต้องรับผิดก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ